และสำหรับกลุ่มราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องงานเข้ามา นั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีมังกร และราศีมีนครับ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นราศีที่อาจจะงานยุ่งมากนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าทำ10 อย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยนะครับแต่เป็นความยุ่งนะครับที่จะส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียงนะครับงานของคุณนั้นนะครับจะเป็นที่รู้จักตำแหน่งจะมีความก้าวหน้าที่ดีขึ้นนะครับหรือความมั่นคงในหน้าที่การงานที่มากขึ้นจังหวะดวงดาวการงานแบบนี้นะครับจะส่งผลดีโดยเฉพาะยิ่งใครที่เป็นเจ้าของร้านนะครับมีอาชีพอิสระนะครับทำเรื่องของการค้าขายเพราะว่ามันมีความหมายถึงเรื่องของการที่จะมีลูกค้านะครับเข้ามาเยอะมากขึ้นมีความคึกคักค้าขายดีหยิบจับอะไรก็ทำเงินทำกำไรได้นะครับดังนั้นชาวราศีกรกฎอาจจะบ่นเหนื่อยกันหน่อยนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ก็เป็นความเหนื่อยที่จะมีข่าวดีเข้ามานะครับงานของคุณมีลักษณะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับบางทีเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนเจ้านายนะครับเปลี่ยนออฟฟิศใหม่อะไรแบบนี้นะครับแต่ขอให้มั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าที่ดีตามมาในอนาคตอย่างแน่นอนครับและสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับคุณเป็นราศีแห่งความก้าวหน้าครับชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยจะเห็นผลงานนะครับแล้วก็จะมีคำชมมาให้คุณด้วยนะครับดังนั้นใครที่เกิดในราศีธนูนั้นนะครับช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลองเปิดโอกาสนะครับสร้างประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับเช่นของเดิมเราอาจจะเคยขายแบบนี้อยู่เคยรับผิดชอบงานแบบนี้อยู่พอดวงดาวเปลี่ยนย้ายปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเปิดโลกทัศน์นะครับให้ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วก็เพิ่มโอกาสทั้งเรื่องของการเงินและก็เรื่องของการงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้ใครอยากจะขอเปลี่ยนขอย้ายขอโปรโมทอะไรลองหาจังหวะหาโอกาสเข้าไปคุยดูนะครับโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเมตตานะครับมีข่าวดีกลับมาเนี่ยก็มีลุ้นเข้ามานะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ว่าฝากที่เดียวครับคือเดือนนี้มีเรื่องบริวารต้องเตือนนะครับลูกน้องบริวารหรือว่าเราไปไหว้วานให้ใครช่วยเหลืออะไรแบบนี้นะครับอาจจะเกิดเรื่องเดือดร้อนเข้ามาลูกน้องลาออกบริวารทำเอกสารหายนะครับดังนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้เนี่ยพยายามทำอะไรด้วยตัวเองไว้นะครับจะดีที่สุดครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยก็เป็นราศีที่ในช่วงเดือนเมษายนนี้เริ่มพ้นเคราะห์แล้วนะครับอะไรที่มันวุ่นวายหรือว่าอะไรที่ทำให้เราเครียดมีปัญหาเนี่ยนะครับจะลดน้อยลงนะครับแต่ว่าคุณก็ยังต้องเจอกับงานหนักเจอเรื่องวุ่นอยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นความวุ่นที่เรามีความสุขมากขึ้นนั่นเองการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในช่วงนี้นะครับแนะนำว่างานที่เป็นเรื่องของการเจรจาจะดีมากๆนะครับปิดการขายเจรจาเซลล์ในหน้าตัวแทนสอบสัมภาษณ์นะครับอะไรก็ตามที่เป็นการพูดคุยทั้งหลายเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเข้ามา นะครับแต่ว่าในเดือนนี้นะครับก็ต้องฝากเตือนราศีมังกรนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณจะมีความวุ่นวายกับเรื่องของหุ้นส่วนมีปัญหาอุปกรณ์ในร้านเครื่องจักรเครื่องกลแตกหักเสียหายนะครับใช้งานไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับราศีมังกรต้องระวังหรือแม้กระทั่งความวุ่นวายบางคนไปลงที่บ้านครับก็คือในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องครอบครัวที่อยู่อาศัยนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็จะมีเรื่องจุกจิกเข้ามาหน่อยนะครับแต่เมื่อเทียบกับเรื่องของงานแล้วเนี่ยเชื่อว่าข่าวดีในเรื่องของงานนั้นจะทำให้ชาวราศีมังกรนั้นมีความสุขที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับชีวิตของคุณนะครับในเรื่องงานเนี่ยเปรียบเสมือนคนเนี่ยเปลี่ยนเส้นทางในการวิ่งใหม่นะครับของเดิมเนี่ยคุณอาจจะวิ่งออกกำลังอยู่ในฟิตเนสอยู่บนลู่วิ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับจะเปลี่ยนสถานที่นะครับไปวิ่งอยู่ในสวนนะครับได้ชมนกชมไม้เห็นบรรยากาศดีๆนะครับก็ถือว่าชีวิตเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในเดือนนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่ายังต้องวิ่งอยู่นะยังไม่ต้องเดินนะเพราะว่างานก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับมีอะไรที่ต้องเข้ามาพร้อมๆกันหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกันนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีมีนนะครับก็ต้องย้ำนะครับว่าช่วงนี้ยอมหนักยอมเหนื่อยหน่อยนะครับโอกาสการเริ่มต้นอะไรที่คิดและตั้งใจไว้นะครับมันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างบางคนอาจจะได้เริ่มทำในเดือนเมษายนนี้เลยก็มีบางคนยังไม่เริ่มแต่ว่ามีแผนงานมีโครงการนะครับเริ่มเขียนเริ่มวาดกันไว้นะครับทั้งหลายทั้งปวงแล้วเนี่ยจะส่งผลให้ราศีมีนมีความมั่นคงความก้าวหน้าที่ดีแถมคุณยังเป็นราศีที่เจ้านายผู้ใหญ่จะรักจะเมตตาด้วยนะครับอาจจะมอบหมายตำแหน่งหรือว่างานที่สำคัญให้กับเรานะครับแต่ทั้งหมดนี้แล้วย้ำนะครับว่ามันยังคงเหนื่อยอยู่ชีวิตเราหยุดไม่ได้นะครับหยุดเท่ากับถอยหลังนะครับดังนั้นคุณต้องเขาเรียกว่าพยายามเดินแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับกับฝากเตือนอีกนิดนึงครับก็คือในเรื่องของการเงินครับราศีมีนเนี่ยเสียตังค์เยอะมากนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับโอกาสในเรื่องที่จะเสียเงินเสียทองผมว่าอ้าวเห็นอาจารย์บอกว่าราศีนี้ดาวพฤหัสย้ายจะการเงินดีร่ำรวยนะครับอันนั้นเป็นภาพรวมนะครับต้องย้ำอันนี้พอมาดูแบบรายเดือนนะครับกับดวงรายเดือนกับหมอช้างเนี่ยในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายให้มากเป็นพิเศษครับ